สบายดีเพื่อนๆ พี่น้อง น้องๆ นี่ดอกเด้อ พอดีค่อยกินเอ่อกินข้าวไปแล้ว แล้วก็เลยเหลืออีกสิบนาทีก็เลย <coughs> อยากมานะอยากมา say hi อยากมาเว้านำโอ้ยบ่ทันเห็นจอยค่อยเอาอันตับที่เหลือจากอาทิตย์แล้วมาหั่นใส่กะมะฮิกเทียม กินกับผักบ่มีข้าวบ่ได้หุงข้าวก็เลยอันนั้น <sighs> มื้อนี้ อ่าบรรยากาศ แบบอาทิตย์แล้วนี่เนาะ เจอกันที่เก่าเวลาเดิมอ๋อคือพอดีพี่น้องอัน ตอนนี้อัน ตอนค่อยเริ่มเฮ็ดวิดีโอใหม่ๆนี่ เอ่อ ประมาณสองเดือนสามเดือนที่แล้วมั้ง ยังบ่ค่อยมีคนหลายเฮียส่วนมาก เอ่อ คนที่เข้ามาห้าม ส่วนมากคอมเมนต์ที่ค่อยได้หลายที่สุด ที่เขาห้ามมาก็คือว่า เจ้าเป็นคนหยัง เจ้าเป็นคนลาวหรือคนไทย เจ้ามาจากไสสำเนียงเจ้าคือแปลก เป็นหยังเจ้าเขียนภาษาไทยเอ่อบ่ค่อยเก่ง นั่นแหละคำห้ามต่างๆ แบบนี้เนาะค่อยก็อยากมาชี้แจงว่า อันพอดีมีคอมเมนต์เข้ามาว่า เออ มีเพื่อนผู้หนึ่งบอกว่า เออ เป็นหยังเจ้าบ่บ่บ่เว้าภาษาลาว I mean ค่อยเว้าภาษาของค่อยอันนี้คือ เอ่อ เขาเอิ้นภาษาอังกฤษว่า tongue tongue mother tongue ก็คือว่าเป็นอันเป็นภาษาแม่เฮาสำเนียงค่อยก็แบบนี้แหละค่อยค่อยค่อยเอ่อค่อยก็เลยอยากเฮ็ดอยากเว้าชี้แจงว่าค่อยมาจากไสเนาะเพื่อพี่ๆน้องๆที่เขามาใหม่ๆที่เขายังบ่ค่อยรู้จัก พี่น้องต้องเข้าไปดูคลิปเก่าๆเด้อเพราะว่าค่อยเว้ามาหลายเที่ยแล้วล่ะ แล้วก็สำหรับอันนี้สำหรับคนที่ว่าเข้ามาใหม่เพราะว่าตอนนี้ค่อยก็ได้ คนก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะประมาณพันกว่าคนแล้วก็ เขาก็มีคำห้ามเขาก็ต้องแล้วบางเที่ยค่อยค่อยเอ่อตอบภาษาไทยบ่บ่หันค่อยก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว เอ่อก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิปค่อยมาจากค่อยเกิดอยู่ชายแดน ระหว่างชายแดนประเทศลาวกับประเทศไทย ฝั่งลาวพ่อค่อยมาจากฝั่งลาวแม่ค่อยอยู่ฝั่งไทยอยู่อำเภอบ้านโคก ตำบล ขอโทษพี่น้อง ตำบลม่วงเจ็ดต้น จังหวัดอุตรดิตถ์ มันอีมีอันเห็นแล้วนี่ค่อยเขาค่อยไปเมืองไทยมันอีมีอันบอนค่ายข้องอยู่เขตชายแดนภูดูแม่นบ่ผู้ใดเคยไปได้ เนี่ย อัน เอ่อ ค่อยเคยเบิ่งคลิปของมิสเตอร์ฮอตเซียเราก็เคยไปบ้านโคกได้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านโคกแล้วเราก็หาไปอันเบิ่งตลาด เข้ามาขายอันคนมาจากฝั่งลาวเอาของมาขายแม่นบ่เล้าลาวอาหารลาวแบบนี้นะแล้วก็มาขายอยู่ชายแดนนั่นนะเพื่อเพื่อแล้วเขาก็มาซื้ออันสินค้าจากเมืองไทยไปขายไปเฮ็ดลาว เอ่อมันก็เลยเป็นบ่อนอันรู้สึกว่าผู้ดูมั้ง เอ่อ แล้ว คนก็ห้ามเข้ามาไล่ว่าอันภาษาข้อยนี่คือภาษาเลย แม่นแล้วอุตรดิตถ์นี้อยู่มอเลย อัน อยู่ข้อยเคยไปยามเขื่อนสิริกิติ์ ตอนข้อยไปเห็นแล้วนี่นะน้าข้อยหาไป อันที่จริงข้อยก็มีน้า น้าข้อยเราก็เบิ่งแต่เราบ่มี YouTube account เพราะซั้นเราก็อธิบายให้ได้เยอะเนาะ <laughs> นั่นแหละข้อยก็ขอโทษเด้อพี่น้องครับ พี่น้องบางคนเข้าใจผิดว่าเออข้อยเป็นคนไทยคนลาว แต่พอข้อยเป็นคนลาว แม่ข้อยเป็นคนไทย แล้วข้อยมาอยู่อเมริกาตั้งแต่น้อยข้อยมาอเมริกาได้แบบใดข้อยอพยพมาจากทั้งครอบครัวเลย แล้วก็มาอยู่อเมริกา อ่า ตั้งแต่อายุสิบปี อันพันเก้าร้อยเก้าสิบ มานี้ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดปี ตอนนี้ข้อยอายุสามสิบเจ็ดปีข้อยเฮ็ดงานเป็นบัญชี <laughs> accounting <laughs> อ่า เป็นหยังข้อยหึงตอบคำถามเป็นภาษาไทยได้หรือว่าข้อยเขียนคลิป เอ่อ เป็นภาษาไทย เพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เบิ่งช่องข้อยอยู่เมืองไทยข้อยก็ ข้อยก็อยากเว้า เอ่อ communicate อยาก สื่อสารกับคนไทยให้แบบว่าให้รู้เรื่อง อ่า บ่ได้หมายความว่าเจ้าบ่เข้าใจภาษาอังกฤษแต่ว่า อัน ข้อยก็เลยเขียนเป็นภาษาไทยเพื่อจะให้พี่น้องรู้จัก แล้วก็อัน บางอย่างข้อยตอบคอมเมนต์มันก็บ่สมบูรณ์แต่ก็ บ่เป็นหยังเนาะก็คือว่าอภัยให้ข้อยก็แล้วกัน แล้วก็ อันมีหยังก็ห้ามเข้ามาโลดแล้วข้อยก็อิพยายามข้อยคิดว่าข้อยอิตอบไปเป็นวิดีโอแบบนี้ดีกว่าเพราะมันง่ายดีแล้วก็ ข้องใจหยังแล้วก็ห้ามมาโลดเพราะตอนนี้คนก็ห้ามเข้ามาหลายแล้วบางเที่ย ข้อยพยายามอิตอบคำห้ามคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อเพราะว่าอัน จะได้รู้จักพี่น้องครับเนาะ โอเค อันนี้ข้อยก็พักกลางวันมีสามสิบนาทีพักกลางวันแล้วก็ อันนี้กินข้าวไปแล้วเลยอยู่อีกสิบนาทีตอนนี้เลยอยู่อีกสี่นาทีข้อยก็เลยเออ มาแนะนำ ข้อยก็พยายามอีลงวิดีโอซุมื้อ ข้อยก็สวนหมู่อยู่นะ เดี๋ยวเช้าปอก พอเช้าปอกเราเฮ็ดอาหารแซ่บ ข้อยอยากสวนหมู่ให้เฮ็ดกับข้าวลาวให้เบิ่ง แล้วก็ข้อยก็อีเฮ็ดไปนำ พี่น้อง ถ้าพี่น้องมีอันมีสูตรเด็ดๆนะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อ คอมเมนต์เข้ามาโลด เขียนบอกว่าใส่หยังแด่มีแบบว่ามีสูตร แล้วข้อยก็อีเอาสูตรพี่น้องหั้นน่ะมาเรียนเฮ็ด เพราะว่าข้อยอยากเรียนเฮ็ดอาหารกับข้าวลาว กับข้าวอีสาน กับข้าวไทยแม่นหยังก็อย่า อิตาเลียน ฝรั่งเศส มาโลด ถ้าพี่น้องมีสูตรเด็ดๆที่ว่ามันอยู่ในครอบครัวเจ้า หรือว่าที่เจ้ารู้จัก เจ้าอยากแบ่งปันกับผู้อื่น หรือว่าอยากมาสอนดกให้ดกเฮ็ดแบบนี้นะ คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง ภาษาไทยก็เข้ามาโลด แต่พยายามอันพยายามตวงให้ข้อย ข้อยจั่งได้รู้ว่า เออ ต้องเฮ็ดหยัง แล้วข้อยก็อิเอามาเฮ็ด เอามาเฮ็ดเป็นวิดีโอ สนุกบ่ แล้วเพื่ออันนะ สอนสอนเด้อ โอเค พี่น้องไปละ มีคำถามหยังกะ กดคอมเมนต์เข้ามานะคะ บ๊ายบาย